สวัสดีครับ ผม Chatnarin เลืองพิมพ์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์ห้าหนึ่ง วันนี้ผมจะมาทำชิ้นวางเท้า โดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาเสร็จแล้ว เลือกไปที่ Part กดโอเค อ่ะ กดไปที่สเก็ตภาพ สเก็ต โดยชิ้นวางเท้านี้เพื่อให้ง่ายต่อการมอง ผมจะทำมองโดยใช้ Top Plane หรือ Top View แทนนะครับ เริ่มที่ตอนแรก กำหนดโดยเลือกไปที่ Line เสร็จแล้วเลือก Center Line โดยขีดจากจุด Origin ไปถึงจุดไหนก็ได้ อ่า เสร็จแล้วเลือกกลับให้เป็น Line แทน ลากเส้นตรงขึ้นไปเพื่อให้มันกลายเป็นเส้นวางเท้าดูง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องตรงกัน สอง สาม เมื่อเสร็จดังนี้แล้ว เราจะมากำหนดเงื่อนไขกันนะครับ เข้าที่ Smart Dimension ผมจะให้เส้นตรงนี้ มีความยาว หนึ่งร้อยมิลลิเมตร เส้นตรงนี้มีความยาว สามสิบห้ามิลลิเมตร และมุมระหว่างสองเส้นนี้ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบสอง องศา อ่า เมื่อได้ชิ้นงานชิ้นนี้ เมื่อได้ดังนี้เสร็จแล้ว กดออก กดที่ Mirror เลือกที่เส้นที่ต้องการจะ Mirror เลือกเส้นนี้ เสร็จแล้วคลิกขวา อ่า เลือก เลือกเส้นก่อน ปั๊บ สามเส้นนี้ แล้วครับผม เอาใหม่นะครับ เลือกไปที่ Mirror เลือกเส้นที่จะ Mirror สามเส้นนี้ ปั๊บ Mirror about Mirror about เส้นนี้ มันจะเห็นเป็นรูปโครงสร้างโผล่มาแล้ว เสร็จแล้วติ๊กถูกต้อง ปั๊บ จะได้เป็นผลงานออกมาแล้ว ตรงนี้ถึงตรงนี้มีขนาด สามสิบห้า เมื่อเรา Mirror ออกมาแล้ว จะทำให้ความยาวระหว่างจุดนี้ถึงจุดนี้มีขนาด เจ็ดสิบ นะครับผม ซึ่งมุมตรงนี้ เก้าสิบสอง มุมตรงนี้ก็จะจำเป็นจะต้องเป็น เก้าสิบสอง เช่นกัน เมื่อเราได้ดังนี้แล้วเราจะมาลอง ทำให้ภาพกลายเป็นสามมิติ โดยการ extrude extrude โดยผมจะกำหนดให้มันมีการบานออก มีการป้านออกประมาณห้าองศา นี่ตอนนี้จะเป็นการป้านเข้านะครับ ทำนี้เพื่อให้มันเป็นการป้านออกคลิกที่ Draft Outward โดยจะให้มีความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร เสร็จแล้วติ๊กถูกปั๊บ ผลงานของผมก็จะเสร็จเรียบร้อย อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ ขอบคุณครับ